ก่อนที่เราจะไปชมคลิปนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผม
สวัสดีครับ พบกับผมแบงค์ DYD อีกแล้วนะครับท่านครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตนะครับ แล้วก็มาบอกวิธีการนะครับ เรื่องของการวัดกึ่งกลางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของนะครับ เครื่องใช้ต่างๆ ที่เราต้องการจะวัดนะครับกึ่งกลางนะครับ สถานที่ต่างๆนะครับ ซึ่งบางที่อาจจะมีระยะที่ยาวนะครับ ตลับเมตร หรือว่าไม้บรรทัดเราอาจจะสั้นนะครับ วิธีการนี้ผมเริ่มวัดจาก ภาพรวมใหญ่ ๆ ก่อนนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นนะครับของจริงนะครับ อันนี้ผมจะสาธิตว่า แท่นตัวนี้นะครับเนี่ยครับ ระหว่างนี่ครับระหว่างตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับถึงตรงช่องนี้นะครับ ผมจะวัดให้เพื่อนๆชมนะครับว่าความยาวกึ่งกลางนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โดยใช้วิธีการสมมุติเอานะครับว่าตลับเมตรเราไม่ถึงนะครับ เราจะมีวิธีการอย่างไรในการวัดนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เราจะไปเริ่มกันเลยนะครับ วิธีการวัดง่าย ๆนะครับ สมมุติว่าตลับเมตรเนี่ยนะครับ มีความยาว ที่ไม่ถึงหรือว่าเรามีสายวัดนะครับในเหตุจำเป็นนะครับ เราก็จะมีวิธีการวัดอย่างนี้นะครับเพื่อนๆวัดอย่างนี้นะครับ วัดทางนี้นะครับเข้ามานะครับ อย่างนี้นะครับเข้ามา ประมาณการว่าสมมุตินะครับ เรามีความยาวอยู่ที่ เรามองซ้ายขวานะครับ ประมาณสายตาเรานะครับกึ่งกลางจะอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่เราจะอยากทำให้ขาดหน่อยๆนะครับ เราก็ติ๊กไว้นะครับ ผมเอาตัวเลขที่เมตร30นะครับ เมตร30อันนี้ติ๊กไว้ก่อนนะครับเมตร30อันนี้ผมเขียนให้เพื่อนๆทราบนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็วัดที่เมตร30นะครับ เมตร30นี่ครับ ทีนี้เราจะรู้ระยะแล้วครับ ส่วนที่เหลือนะครับเราก็วัดที่จุดนี้นะครับ นะฮะเขียนให้เห็นนะครับ วัดจุดนี้นะครับ เมตร30แต่ละข้างเข้ามา ตรงนี้ก็จะเหลือสั้นลงนะครับ เวลาคิดตัวเลขก็จะน้อยลงนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ที่ 90 เซนนะครับ แบ่งออกมาก็คือ 4.5 เซนเท่านั้นเองครับเราก็วัดนะครับ 5 เซนครับ 4.5 เซน นี่ครับ center ครับ ตรงกลางครับ ตรงกลางอยู่ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมขีดให้เพื่อนๆชมเฉยๆนะครับ แต่ว่าหน้างานจริงเพื่อนๆอาจแค่ติ๊กไว้นะครับ หรือว่า เอากระดาษกาวแปะไว้แล้วค่อยขีดนะครับ อันนี้วิธีการวัดแบบภาพรวมนะครับ สมมุติว่า ความยาวนะครับ สมมุติตลับเมตรเรามีอยู่ที่5 เมตรนะครับ แต่ความยาวตรงนี้ประมาณ 20 กว่าเมตรอะไรประมาณนี้เราก็วัดที่ 5 เมตรเข้ามาก่อนนะครับไปกระเถิบเข้ามาซ้ายขวานะครับ แล้วก็แบ่งกึ่งกลางลักษณะที่ผมทำให้เพื่อนๆชมนะครับ ก็ทวนนะครับ วัดฝั่งนี้เข้ามานะครับ จะเป็นเมตรเท่าไหร่ก็ได้ครับ ตามไม่ต้องมาตามตัวเลขที่ผมให้ชมนะครับ เราประมาณเฉยๆนะครับ สมมุติเราวัดเข้ามาที่เมตร50ใช่ไหมครับ ตรงนี้เมตร50นะครับ ตรงนี้เมตร50วัดฝั่งนู้นเข้ามาอีกเมตร50นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาแบ่งกึ่งกลางระหว่างตรงนี้ครับว่าเท่าไหร่ ตรงนั้นตรงที่เห็นจุดนี้จะเป็นกึ่งกลางนะครับ อันนี้คือให้ดูภาพรวมภาพใหญ่ แต่เดี๋ยวผมจะเขียนลงในกระดาษให้เพื่อนๆชมว่า ลักษณะ เป็นอย่างไรนะครับ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่วิธีการแบ่งแบบนี้ จะแบ่งง่ายนะครับ ไม่ต้องซับซ้อนวุ่นวายอะไร ไม่ต้องมาหาเครื่องคิดเลขคำนวณอะไรยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ครับผมหลังจากที่เราได้ทำการไปวัดภาพรวมภาพใหญ่นะครับ อันนี้เรามามองภาพเล็กดูบ้างนะครับ จะได้เห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นนะครับ ผมสมมุตินะครับว่า หลักการง่ายๆนะครับ ก็การวัดตลับเมตรนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เราอาจจะวัด หัวถึงท้ายเนี่ยนะครับ ประมาณนะครับ ก็ตอนนี้ที่เห็นนะครับ ก็จะเป็น 64 เซนใช่ไหมครับ โอเค สมมุติว่าเรายังไม่รู้นะครับ ว่าอันนี้ขนาดเท่าไหร่ เรามีเป็นไม้บรรทัดนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ เรามีเป็นไม้บรรทัดนะครับ จะวัดเป็นนิ้วก็แล้วแต่นะครับ จะวัดเป็นเซนก็ได้ ผมจะวัดให้ละเอียดขึ้นนะครับ เป็นนะครับ เซนนะครับ ไม้บรรทัดก็มีความยาวอยู่แค่นี้ครับ จะทำยังไง ถึงจะรู้ว่ากึ่งกลางเท่าไหร่ คิดง่ายๆครับ ดูนะฮะวิธีการนะครับ ทำให้เกินหรือให้ลดได้นะครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับ ไม่ใช่ประเด็นนะครับ อันนี้30 เซนนะครับ30 เซน ทางนี้ก็30 เซนนะครับ นี่ครับ ทีเนี้ยเราจะเห็นภาพได้ชัดแล้วครับ ตรงนี้30นะครับ ตรงนี้เซนนะครับ ตรงนี้ก็30 เซนที่เราวัดนะครับ อันนี้ผมบอกวิธีการนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้มาดูกันครับ ดูกึ่งกลางนะครับ มาหากึ่งกลางกันครับ เห็นไหมครับตัวเลข 1 2 3 4 4 เซน แบ่งครึ่งเท่าไหร่ครับ 2 วงไว้เลยครับ นี่คือกึ่งกลางของแผ่นนี้ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ อ่ะโอเค ในทางกลับกันสมมุติผมสมมุตินะครับ ผมสมมุติว่า อ่ะอันนี้มีแค่นี้ อันนี้มีแค่นี้นะครับ แผ่นมีแค่นี้นะ ผมสมมุตินะ อันนี้ไม่ต้องดูนะครับมีตัดทิ้งครับ ทีนี้ผมสมมุติว่าแผ่นมีแค่นี้ อ่ะผมใช้อันนี้ทับไปหน่อย ใช้ตลับเอทับไปหน่อย อ่ะ โอเค ทีนี้ มาดูนะครับ ดูวิธีการนะครับเพื่อนๆอ่ะ ตอนนี้นะครับ สมมุติเราไม่มีตลับเมตรนะครับ พื้นที่ตรงนี้ถึงตรงนี้ด้านซ้ายไปด้านขวานี่นะครับ ไม่ทราบว่าตอนนี้เขามีความยาวอยู่ที่เท่าไหร่เรายังไม่ทราบนะครับ วิธีการนะครับทำให้เกินได้ให้ขาดได้ไม่ใช่ประเด็นนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่นะฮะ ดูไม้บรรทัดเหมือนเดิมครับตัวนี้ไม้บรรทัดนะครับเรามีไม้บรรทัดหรืออาจจะมีสายวัดสายเอวอะไรก็แล้วแต่นะครับทำได้นะครับโอเค ทีนี้ เราไม่ต้องมาขีดอย่างนี้นะครับแล้วก็30นะครับแล้วมาวัดอีกว่าเท่าไหร่แล้วก็ไปหารเสียเวลานะครับเราทำอย่างนี้เลยครับเหมือนเดิม30ครับ นี่นะครับจุดนี้นะครับ30นะครับและด้านนี้มาอีก30นะครับ นะครับ อันนี้ไปอีก30ปุ๊บ เห็นไหมครับช่องว่างกึ่งกลางเราก็เฉลี่ย นี่ครับ14เห็นไหมครับ14ครึ่งหนึ่งก็คือ14หาร2ก็เท่ากับ7นี่ครับกึ่งกลางครับ center ครับกลาง นี่ครับแค่นี้เองครับเพื่อนๆ วิธีการวัดนะครับไม่ว่าจะยาวแค่ไหนก็แล้วแต่วิธีการแบบนี้นะครับจะไม่เป็นอุปสรรคในการวัดกึ่งกลางนะครับของวัสดุชิ้นงานหรืออาคารต่างๆนะครับ ก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับนะครับที่ช่างต่างๆใช้นะครับแล้วก็ ช่างระดับมืออาชีพก็ใช้ในลักษณะนี้เรื่องด้วยของความยาวนะครับที่มีความยาวที่ยาวมากนะครับต้องการวัดในเศษส่วนของส่วนกลางนะครับก็ไม่ต้องมาคำนึงถึงเครื่องคิดเลขนะครับไม่ต้องมาคำนึงถึงสายวัดที่มีความยาวที่เท่าไหร่นะครับเราก็ใช้วิธีการนี้วัดได้เลยนะครับ เอาไปปรับใช้นะครับเพื่อนๆในกรณีที่ เราต้องการที่จะ ทำงานในลักษณะที่จะวัดแบ่งกึ่งกลางไม่ว่าจะเป็นโต๊ะตู้เตียงนะครับวงกบประตูต่างๆอะไรก็แล้วแต่นะครับเราต้องการวัดกึ่งกลางนะครับวิธีการนี้นะครับเป็นวิธีการที่ไม่ต้องนะครับมานั่งคำนวณเรื่องสัดส่วนนะครับหรือว่ามาต้องหารตามความ ลงตัวต้องมีเครื่องคิดเลขอะไรประมาณนี้ไม่ต้องนะครับก็คือใช้แบบนี้นะครับจะเห็นภาพได้ชัดนะครับอ้าวผมขอทวนอีกนิดนะครับนี่นะครับ ผมขอทวนนะครับอ่ะผมเอาด้านนี้ นะครับผมสมมุติด้านนี้อันนี้เป็นแผ่นที่ผมสาธิตนะ ผมสมมุตินะครับ ทีเนี้ยเราไม่ต้องการตลับเมตรเลยผมไม่ต้องการตลับเมตรสมมุตินะฮะผมมีแค่ไม้บรรทัด ผมก็จะเอาแค่ไม้บรรทัดนี่แหละครับเอาตามที่เรามีนะครับ ก็วัดครับนี่วัดเหมือนเดิมซ้ายนะครับวัดจากฝั่งซ้ายก่อนนะครับฝั่งนี้นะครับ อ่ะสมมุตินะครับสมมุติ ผมวัดที่25เลขอะไรก็ได้ครับตามแต่เราเลยสมมุติไม้บรรทัดหักนะครับสมมุติว่าไม้บรรทัดหักเห็นแค่เลข25ผมจะวัดแค่25นี่ครับ แล้วก็วัดที่25 ชมนะครับเพื่อนๆนี่25นี่นะครับยังไม่กึ่งกลางนะครับ ตัวนะครับยังไม่กึ่งกลางเสร็จแล้วเราก็มาวัดที่ กึ่งกลางตรงนี้ครับนี่ครับ15เซน15เซนคิดง่ายๆครับ7 2 14ก็ยังไม่ถึง15มาแบ่งกันที่ครึ่งเซนครับนี่ ก็จะเป็น 7.5 เซนนี่ครับ 7.5 เซนอันนี้คือกึ่งกลางของระหว่างช่องเล็กนี้มันเราพยายามทำภาพใหญ่นะครับให้เล็กลงนะครับการหารก็จะน้อยลงนะครับมาอย่างสมมุติว่าเราวัดเป็นพันเซนนะครับเราก็จะย่นย่อมาเป็นแค่หลัก10เซนอย่างเงี้ยครับมันก็จะเห็นภาพได้ชัดตรงนี้ก็จะเป็นกึ่งกลางนะครับ center นี่ครับกลาง นี่ครับ ตัวนี้ก็จะไม่ใช้แล้วนะครับก็ ผ่านไปเราอาจจะจุด mark ไว้นะครับไม่อยากให้เห็นรอยเยอะก็จุด mark ไว้แล้วก็มาหารอย่างที่ผมทำให้เพื่อนๆได้ชม นี่ครับเป็นวิธีการเทคนิคของระดับช่างชั้นสูงนะครับ เทคนิคลักษณะนี้จะไม่ค่อยมีคนบอกนะครับหรือว่าไม่อธิบายนะครับก็วันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์นะครับช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันไปเยอะๆนะครับเพื่อสร้างมิตรภาพที่ดีนะครับแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดนะครับแล้วก็ได้ส่งความคิดนะครับความรู้ดีๆให้กับเพื่อนๆท่านอื่นถือว่าเป็นวิทยาทานร่วมกันนะครับวันนี้ผมแบงค์ DYDD ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ